Just a play date to you.
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เนโกะจังเองค่ะ วันนี้เนโกะจังก็ ก็จะมาเล่นเกม Honkai Impact สามนั่นเองนะคะทุกคน ปรับเสียงก่อน โอเค ได้ยินเสียงเนโกะจังแล้วเนาะ ประหยัดแบตด้วย มาประหยัดแบต ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องประหยัดก็ได้ โอเคเนาะ วันนี้เนโกะจังก็จะมาเล่นน้องเทรินั่นเอง
不可以打扰我工作哟。
น้องน่ารักมากอะ <laughs> น้องน่ารักอะ เหมือนโรงิเลยอะ แต่ความจริงน้อง แต่ความจริงอะน้องเขาเป็นป้าแล้วอะ <laughs> แต่เนโกะจังว่ามันดูไม่เหมือนป้าเทเรซ่าอะไรอย่างงี้เลยนะ น้องมันเหมือนน้องโรงิอะ มันเหมือนอะ มันไม่ มันไม่เหมือนป้าเลย เหมือนน้องโรงิมากกว่า โอเคเนาะ ทีนี้ก็จะมาเล่น น้องเทริกันนะ ถ้าไม่มีคนแย่นะ <laughs> ถ้ามีคนแย่นี่ เออเสียดายมากอะ เปลี่ยนเป็นน้องเทริน้องเทริอยู่ไหนอะ น้องเทริเอาอยู่นี่
是时候拿。
หาน้องเทริไม่เจอ หาน้องเทริไม่เจอนะคะทุกคน หาน้องเทริไม่เจอเมื่อกี้ ระดับโหมดความโหมดปรับความยากกำลังทำงานอยู่ เอ๊ะ แปลกๆนะ อืม เดี๋ยวถ้าคนไม่พอก็เชิญมาได้นะ โอเคเนาะ เอ้ย เฟซหมด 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 ทำไมมันโหลดนานจังเลยอะ เดี๋ยวมัน ถ้าเป็นอย่างนี้เกมวิดีโอมันจะนานมาก โอเคมาแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห โอกาสสองเลยเหรอคะ โอเค โอ้ยมี โอ้ โอ้ยอยากได้ อยากได้ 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 โอ้ยน้องเซเล่ อยากได้น้องเซเล่ แต่มันหมด แต่มันหมดกิจกรรมแล้ว เสียดายจัง อ๋อ มันหมดกิจกรรมแล้ว เอออยากได้น้องเซเล่อะ โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยอุ้ย อะ โอ้โห กิสติ๊กมา สติ๊กมา ข้าจะใส่ก็ได้ อ้าวยังไม่ใส่ โอ้ my god ยังไม่ใส่เนาะ โอเคได้ ได้เข้าเกมสักทีนะคะ เดี๋ยวได้เข้าเกมนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ <coughs> ทำไมผมมันเป็นอย่างนี้ โอเคเนาะ
我来保护你们。
โอเคมาแล้วจ้าเจนี่เจขายสักที <laughs> จำคำพูดได้นะ นี่แต่จำคำพูดได้ หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงนี่ก็จังนะ เฮ้ยทำไม่ตายเลยนี่ไง ว้าว ตัวเทคที่นี่ก็จังเล่นก็ ค่อนข้างแรงนะแต่คิดว่าดัส น้องเซเน่น่าจะแรงกว่านะ คิดว่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูก่อนใครแรงกว่า
他们都躺下了，
อ้าว
是玩累了吗？
เดี๋ยวนะคะ แปลกๆแล้วนะ มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องเซเน่หายไป วัด เดี๋ยวนะ เหมือนเกมจะบั๊กบั๊กเลยอะ ตาต่อไปงั้นน้องเจเน่ดีกว่าเนาะ แฮชเชอร์สายเงินเหมือนเดิมเลยค่ะ อืม เอามา เล่นน้องโอ้ยมีคนเล่นไปแล้วอะใช่ไหมเนี่ย เขาจะเล่นน้องเซเน่ โอ้ว่าจะเล่นน้องเซเน่ซะหน่อยอะน่าเสียดายจังอะ นี่ก็ต้องอยากเล่นน้องเซเน่จังอะ แต่มีคนเงือกไปแล้ว <laughs> แล้วดูชื่ออ๋อนี่จังอ๋อนี่จังอะไรอย่างเงี้ย โอเคไอ้ ในกระจังมีตัวค่อนข้างเยอะอยู่นะ แต่อาจจะไม่เยอะมากนะคะทุกคนอืม ว่าแต่ทำไมฮิมิโกะไม่กดสักทีอะคะฮิมิโกะคะกดสักทีดิคะอาจารย์อย่าฮิมิโกะ กดสิคะ กด นี่ก็จะว่าเขา เอ เอฟ เค แน่เลยอะ ทำไมเขาไม่กดอะ ทำไมเขาไม่กดนะ แปลกๆอะนะนี่ก็จังว่ามันแปลกๆอะ มันแปลกๆอะนะ โอ้ยเฟซหลุด เดี๋ยวออกจากทีมดีกว่า ออกจากทีมออกจากทีม นี่ก็จังว่าเดี๋ยวสร้างทีมใหม่นะ ขอสร้างทีมใหม่นะคะ อ้าว ไม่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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ น้องเซเน่นะ
舰长，你找。
อืม นี่ก็จังจะได้เป็นน้องแซงเล่นี่ มันน้องแซงเล่คือออกแนว เอ๊ะ ลืมไปเหรอคะ โอ้สองคนจะรอดไหมคะเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ทั้งสอง ไปแค่สองคนเนี่ยนะ มันจะรอดไหมอะ
希儿会和大家一起战斗的。
เอาว่าเอาว่าตีนะโอ้ยน้องแซงเล่ตีค่อนข้างแรงนะคะ ไม่แน่ใจเป็น damage ของยายเอกว่าเป็น damage ของยายกระจังนะคะ ดูไม่ออกเลยอะ ดูสิ
这份力量，如果来得早一些的话。
อ้าว อ๋อ เป็น damage ของคุณยาอินะคะ นี่ก็จังเล่นกีตาร์ก็ไม่ เอ็ม วี พี เลยค่ะ ไม่เลยอะ ทำไมมัน เอ็ม วี พี ยากขนาดเนี้ย โอเคออกจากที่นี่ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ เนโกะจังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด subscribe ให้เนโกะจังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ เนโกะจังก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
不可以打扰我工作哟。
<laughs> น่ารักจริงๆเลย